พี่ยังร้องเพลงรักของเธอ พี่ยังเพลอเพลงรักของเรา เสียงเพลอเพราะยังรำเรียกร้องกลองเคล้าครวญครำคำเช้าครางเกลาลม โลกพลอยร้องเพลงรักของเธอ โลกพลอยเพลอเพลงรักระทม เขาสงสารรับไรรางพรางครวญครางระงม ทั้งสังคมสบสมเปลี่ยวเปล่า
เสียงเพลงรักเธอ พริ้วฝันพา ละเมอมาแทบเท้า เสียงเพลงรักเรา ยังร้องเราเหมือนรักเราไม่ตาย
พี่ยังร้องเพลงรักของเธอ พี่ยังเพลอยังฝันพริมพราย ฝันฝันฝันถึงรักรางพลางลมใจลมกายหลงนิยายแห่งเพลงอาถรรพ์
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คืนวันศุกร์อันแสนสุขกับรายการพราวไนท์ค่ะ เอาละค่ะแม้วันนี้เราเปิดรายการด้วยเพลงแหมแบบโอ้โหชอบมากเลย
เพลงโปรดพี่เลยนะเนี่ย
รุ่นดิฉันเลยนะคะ และขอต้อนรับกันอีกสักครั้งนะคะสำหรับนักแสดงทั้ง 5 ท่านนะคะ น้องรอน
ครับ
น้องโบ ไต้ฝุ่น ไบรท์และกันเนสค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะมากชอบมากเลยนะคะวัยนี้เลย
สมัยพี่เลยนะเนี่ย
เออ
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรเพราะมาก
เพลงรักของเธอครับ
เพลงรักของเธอเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมมีที่มาค่ะเป็นเพลงสุดท้ายในชีวิตของครูเอื้อสุนทรสนานสุนทราภรณ์นี่แหละเป็นเพลงสุดท้ายที่ท่านเข้าห้องอัด
ใช่เป็นหนึ่ง ครับ
สุดท้ายจริงๆ
นอกจากร้องแล้วต้องเต้นด้วยนี่ยากไหมคะถามน้องโบดีกว่า
ยากค่ะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่โบได้เต้นลีลาศด้วยค่ะ เต้นลีลาศอย่างเดียวไม่พอ คือเราต้องร้องด้วย ต้อง acting ด้วย คือปกติแค่เต้นอย่างเดียวในหัวเราก็จะนับ one two three and four
ใช่
แต่ถึงเวลาเราต้อง acting เราต้องส่งสายตาให้คู่ของเรา บางทีต้องส่งให้คนที่เราไม่ได้เต้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือโบว่าการเต้นต้อง automatic เลยเพราะว่าเราทั้ง่
ใช
ครับ
ร้องทั้งส่งอารมณ์ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ก็เลยต้อง sync ทุกอย่างให้ดีอะค่ะ
แล้วหน้าตาก็ต้องยิ้มไปด้วยจะมาหงอยยืนเต้นก็ไม่ได้
ยาก
ใช่ไหมก็ต้องเต้นอย่างนี้นะหน้าตาต้องสดชื่นด้วย
ค่ะ
ต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างคะหรือไม่ต้องมีเลยมาถึงใจรักอย่างเดียว
ใจรักก็พอแล้วครับเพราะว่าจริงๆทุกอย่างมันฝึกได้ครับ
ครับ
จริงเหรอ
อาจจะต้องใช้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วฮะ
ไม่ตาย
จริงๆครับ
ไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกไม่ใช่เพราะอะไรรู้ว่าคุณก็พูดได้หรือคุณไต้ฝุ่นเพราะคุณเนี่ยเป็นแชมป์ลีลาศของประเทศไทยนะเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ ปกติวัยรุ่นนี่เขาต้องเต้นอะไรฮิปฮอป
ฮิปฮอป
B-boy K-pop ไทยป๊อปอะไรทำไมมันเป็นลีลาศอะยากไหมเนี่ย
ผมว่าการเต้นลีลาศเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่าการเต้นอย่างอื่นครับเพราะว่าลีลาศเป็นการเต้นคู่ระหว่างชายหญิงต้องเรียกว่าต้องใช้อะไรมากกว่าการเต้นธรรมดาใช้
ครับ
contact eye contact ใช้สัมผัสที่มือในการแบบเวลาเราจับเนี่ยจะพาเขาไปทางไหนผู้ชายเป็นคน
อันนี้หลอกจากมือ
lead
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
หรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้หลอกจากมือหรือเปล่าอันนี้หลอกจากมือหรือเปล่า
น่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่ตะกี้บอกว่าไม่มีพื้นฐานมานิดๆก็ยังได้
ก็ได้ครับ
แชมป์อยู่ทั้งทีสอนพี่ๆหน่อยได้ไหมคะ
สอนหน่อย สอนหน่อยเนาะเนี่ย
ได้ครับงั้น เดี๋ยวผมให้พี่โบเต้นเป็นผู้หญิงให้ดูก่อนนะครับ
น้องเนสน้องไบรท์ช่วยกัน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวนะ
จังหวะอะไรคะ
จังหวะอะไร
ช้าๆแล้วกันฮะ
ช้าช้าช้า
ช้า
เอา
ช้าๆ
ช้า
แบบช้าๆก่อนนะครับ
มีวิธีจำยังไง 1 2 9 4 5 1 2 9 ชิด 9
1 2 ชัดชิดชา 1 2 9 ชิด 9
อ่ะพี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
ลองไหมคะพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลเนี่ย
ขอให้
ลอง
คน
พี่เปิ้ลได้รับ
ดูครับ
นี้เขาจะดู
เกียรติ
เอาอย่างนี้ได้ป่ะ
ว้าย
เดี๋ยวนะอะไรเอาใหม่ดิ
เอาแบบเป็นแบบ advance
พี่มือเย็นนะพี่กลัว
ครับไม่เป็นไรครับปล่อยครับ
เอาเพลงมาเอาเพลงหน่อยไหมเอาเพลงหน่อยไหม
1 2
2 9 ชิด 9
9 ชิด 9 1 2 9 ชิด9
1 2 9 ชิด ได้แล้วนะแล้วเดี๋ยวมันก็พลิ้ว
9ชิด9 1 2 9ชิด 9
พอได้
เอาจังหวะนิวยอร์กด้วย
9ชิด 9
สะบัดสะบัด
1 2 9ชิด9
เอ๊ะ
นะครับมันจะพากันไปด้วย มันจะแบบว่าเวลา
มือค่ะผู้หญิงเขา
ไม่มีการบอกล่วงหน้าเลยนะ
ยังไงคะ
บอกว่าทริคก็คือตอนแรกโบก็เอ๊ะทำไมโบทำมือไม่ได้เขาบอกว่าให้คิดว่าเรากำลังจะกรีดมือเพื่อโชว์เครื่องประดับของเราแล้วเครื่องประดับก็จะมาเองค่ะเวลาเต้นลีลาคือเหมือนเราโชว์เครื่องประดับ
ค่ะ เขาเรียกว่าต้องมีจริตหน่อย
ใช่ครับ
จะมามือหงิกอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องมีแบบอย่างนี้ใช่ไหมี
ต้องกร ดเพื่อที่จะโชว์เครื่อง
อ๋อใช่ไหม
นี่แต่
ประดับ
มือมันต้องกรีด
ของพี่ก็จบกันดีนี่กรีดไปก็รู้เลยว่าพี่แต่งงานแล้ว พี่ต้องขายไม่ออกแล้วสิ จบกัน
อย่างนี้ดีกว่า ทั้ง 5 คนเนี่ยพอพูดเกริ่นไปแล้วคุณผู้ชมคงอยากทราบว่าน้องๆทั้ง 5 มารวมตัวกัน แล้วก็เต้นลีลาศเพื่ออะไรคะรอนคะ
ครับ เพราะว่าเรามีเป็นโปรเจกต์พิเศษครับ
ค่ะ
เป็นละครเวทีครับที่ชื่อว่าเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคัลครับ
นั่นไงเขามีที่มา
ครับผมครับ
ใครเป็นพระเอกคะ
มี2คนครับ
คือ
ติดตามครับต้องติดตามเนื้อเรื่องครับ
มีทั้งผมกับพี่รอนครับผม
พระเอกสองแต่นางเอก
หนึ่ง
เขาแย่งกันเขาแย่งกัน
แย่งกันแต่เพลงแบบเพราะๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แต่สำหรับคู่นี้ไบรท์กับเนสก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นตัวสำคัญในเรื่อง
ใช่ครับ
นะคะ
คู่นี้น่ารักมากค่ะก็จะมี moment กุ๊กกิ๊กอะไรหยอดกันไป
ใช่ครับ
เชื่อว่าคนดูจะต้องกิ๊บกิ้วแบบนั่งจิกหมอนอะไรแน่นอน
กิ๊บกิ้วนะ
นะแค่เราฟังเรายังกิ๊บกิ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวคงต้องคุยกันต่อ
ทั้งหมดนี้นะคะ นี่แค่สอนลีลาเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ คุณผู้ชมเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันเต็มๆ สักครู่เดียวค่ะ
เรื่องนี้เขาอายุ 19 ด้วยค่ะ
เป็นคนมองโลกในแง่ดี ใครทำอะไรก็นั่ง
น้องใหญ่มากลัวโทษตัวของพี่ชั่วอย่างไร
5 4 3 2 เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ขอขอบคุณ